The Games Map Bad Business อีเวนต์ในเกมจะอยู่ทางซ้าย เราจะต้องทำทีละ quest quest แรกเก็บ 30 trophies เริ่มจ้า แบบนี้เลยไงนะ กูลืมละ ไปเว้ย trophy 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 quest ต่อมานะคะ คือเราจะต้องฆ่าศัตรูด้วยไม้เทนนิส มึงบ้าปะเนี่ย <laughs> เออ <laughs> quest สุดท้ายนะคะฆ่าศัตรูด้วยการตีบอล 20 คน ว้า กูตีใคร จบแล้วสำหรับชายทั้ง 5 อันเนี่ย ชาย2อันแรกเนี่ยอยู่ในหน้า main menu อันแรกจะอยู่ที่ outfit นี่ อันที่ 2 อยู่ที่ loadout จริงๆ แล้วชายเนี่ยมีอยู่ทุก map เลยนะ แต่ว่าเราต้องมาหาเว้ย อย่าง map shopping center นะคะ ก็จะมีอยู่ตรงนู้นเห็นปะจะอยู่ทางฝั่งที่เขียนว่าซูจี อีกอันนะคะก็อยู่ในพุ่มไม้ตรงนี้ อันสุดท้ายเนี่ยอยู่ชั้น 3 นะคะ อยู่ตรงซูจี คือเราไม่แน่ใจว่ามันสุ่มหรือเปล่านะ แต่ว่ามันมีทุก map เว้ย มันมีทุกด่านเลย map ต่อไปจะเป็น map อะไร ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย